สวัสดีค่ะ พบกับอ้อนะคะอ่ะวันนี้อ้อจะพามาตั้งค่าหน้าจอนะคะ ตัวรถนะคะ ที่เป็นเกรด S แล้วก็เกรด L DA นะคะ ก็จะใช้งานเหมือนกันนะคะอ่ะมาดูกันเลยนะคะอ่ะหน้าจอค่ะ มาที่หน้าจอกันเลยนะคะอ่านี่นะคะโอเคแนะนำก่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นไมล์วัดรอบนะคะ ตัวนี้จะเป็นความเร็วของตัวรถนะคะอ่ะอันนี้บอกอะไรบ้างนะคะ นี่คือปิดประตูไม่สนิทนะคะ ไฟจะโชว์อยู่ ส่วนตัวนี้เรายังไม่ปลดเบรกมือนะคะอ่ะไฟโชว์ แล้วก็ตัวนี้ไม่ได้คาดเข็มขัดนะคะ ถ้าเกิดเราทำครบทั้งหมดแล้วไฟตรงนี้ก็จะไม่โชว์นะคะ กรณีที่เราสตาร์ทเครื่องเสร็จแล้วเนี่ย ไฟเครื่องยนต์จะหายนะคะ ถ้าไฟเครื่องยนต์ยังโชว์อยู่แสดงว่ารถเรามีปัญหานะคะ เราก็ไปดูว่าไฟที่โชว์น่ะอ่าสัญลักษณ์ตัวเนี้ยนะคะอ่าคืออะไรนะคะ ทุกอย่างมีมีในสมุดคู่มือนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ H กับ C เห็นไหมคะ ตัวนี้จะเป็นไม้วัดความร้อนนะคะ Hot กับ Cool นะคะ ตัวนี้ขึ้นจะเป็นขึ้นขีดดิจิตอลนะคะ ส่วนตัวนี้ E กับ F เป็นปริมาณน้ำมันในถังนะคะ สัญลักษณ์ตัวนี้เห็นไหมคะ ถังน้ำมันจะอยู่ฝั่งด้านซ้ายนะคะ ของตัวรถ ส่วนตัวนี้จะเป็นความเร็วรถนะคะศูนย์นะคะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ขับรถ โอ ดี โอ ตัวนี้นะคะ จะเป็นเลขไมล์รวมทั้งหมดของรถคันนี้ที่วิ่งมาก็คืออยู่ที่ห้ากิโลนะคะอ่าเราสามารถกดดูได้ ทีนี้การตั้งค่านะคะ จะมีปุ่มอยู่ด้านล่างตรงจุดนี้นะคะ ปุ่มเดียวเลยนะคะ ใช้ปุ่มนี้ปุ่มเดียวในการเซตค่านะคะอ่าลองกดไปครั้งหนึ่งนะคะ นี่หน้าจอเปลี่ยนนะคะ จะขึ้นมาเป็นทริป A นะคะ ถ้าเกิดเราจะวัดนะคะ วัดระยะทางนะคะ จากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งก็คือจะเป็นทริป A นะคะ เฉพาะจุดนะคะอ่าถ้าเราจะเริ่มวัดเราก็กดค้างนะคะ ปุ่มเดิมเลยนะคะ เซตค่าใหม่ตัวนี้จะเป็นเลขศูนย์กดไปอีกทีนึงค่ะ กดแค่ครั้งเดียวนะคะ ก็จะเปลี่ยนนะคะ ตรงนี้ทริป A เหมือนกันนะคะ แต่ว่าค่าที่วัดจะเป็นกิโลเมตรต่อลิตร ก็คืออัตราการกินน้ำมันของทริป A นั่นเองนะคะ อันนี้คือเฉพาะจุดอ่ากดไปอีกทีนึงนะคะ หน้าจอจะเปลี่ยนเป็นทริป B ทริป B ก็สามารถวัดระยะทางนะคะ แล้วก็วัดอัตราการกินน้ำมันได้พร้อมกัน เช่น กรณีทริป A นะคะ เราวัดจากจุดตรงนี้นะคะ ที่โชว์รูมเพื่อที่จะกลับบ้านนะคะ ส่วนทริป B เราวัดจากโชว์รูมไปที่ทำงานก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ วัดได้สองค่าพร้อมกันเลย นี่นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นอัตราการกินน้ำมันโดยรวมของตัวรถ นี่นะคะ อันนี้คือปริมาณน้ำมันในถังเท่านี้นะคะ วิ่งได้อีกหนึ่งร้อยสิบห้ากิโลนะคะ อันนี้คือคำนวณให้ด้วย แต่ว่าเป็นค่าประมาณนะคะ อาจจะไม่ได้เป๊ะๆซะทีเดียวนะคะ ขึ้นอยู่กับลักษณะถนนนะคะ การจราจรติดขัดไหม แล้วก็ความเร็วที่เราใช้ด้วยนะคะ อ่ากดไปอีกทีนึงค่ะ ตัวนี้จะเป็นวันเดือนปีนะคะ เป็นปฏิทิน เราสามารถเซตค่าได้ก็คือปุ่มนี้ปุ่มเดียวเลยนะคะ กดค้าง อ่า ตัวนี้จะกระพริบนะคะ กระพริบตัวนี้ก็คือจะเป็นปีก่อนนะคะ เรากดไปครั้งหนึ่งตัวเลขก็จะเปลี่ยนนะคะ อ่า เลือกเซตจากปีก่อนนะคะ แล้วก็กดค้าง ไปที่เดือนค่ะ ตอนนี้เดือนหกนะคะ ก็เลื่อนไปที่เลขหก แล้วก็กดค้างค่ะ ไปที่วันที่นะคะ วันนี้วันที่สิบ นี่นะคะ กดค้าง อ่า แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นเลขศูนย์ นี่นะคะ ตัวเลขก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อ่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาตั้งค่าเวลานะคะ ตอนนี้เวลา สิบสามนาฬิกานะคะ อ่า เราก็กดเลื่อนไปเลยนะคะ นี่นะคะ ได้แล้วก็กดค้างค่ะ ก็ไปที่นาทีนะคะ ศูนย์ศูนย์ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ วันที่สิบนะคะ เดือนหก ปีสองพันยี่สิบเอ็ด นี่นะคะ แล้วก็เวลานะคะ อ่า เราจะกดดูอะไรเรากดครั้งหนึ่งนะคะ หน้าจอก็จะเปลี่ยนไปนะคะ อันนี้เป็น โอ ดี โอ คือเลขไมล์ที่วิ่งมาทั้งหมด นี่นะคะ แล้วแต่เราจะเลือกดูที่หน้าจอไหนนะคะ แล้วก็กดเลื่อนไปได้เลย ตัวนี้หลังจากที่เราเซตค่าไว้แล้วนะคะ อ่า โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะก็อันนี้จะเป็นการตั้งค่านะคะมาตรวัดหน้าจอของ isuzu นะคะ ในรุ่นที่เป็นเกรด S แล้วก็เกรด L DA นะคะ ก็ฝากติดตามคลิปด้วยกันแล้วกันนะคะว่าจะมีฟังก์ชันมีการใช้งานแต่ละรุ่นนะคะ แล้วก็การการตั้งค่าแต่ละอย่างนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันว่าคลิปหน้าจะมีอะไรมาบอกสำหรับลูกค้า isuzu นะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ